สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมเมือง Newhaven กันนะคะ เห็นไหมคะตรงเนินนะคะเป็นเนินยุทธศาสตร์ ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากเลยค่ะ ที่นโปเลียนเขามาบุกเพื่อยึดเป็นแผ่นดินของฝรั่งเศส แต่อังกฤษก็ไม่ยอมค่ะ มีป้อมปราการที่แน่นหนา เห็นไหมคะด้านหน้าขึ้นไปนะ เอ้า เขาว่านางสวยอยู่นะ นี่ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของทหารกล้าสมัยแต่ก่อนค่ะที่แบกปืนมา สู้รบปรบมือกับฝรั่งเศส สู้กันไปสู้กันมา ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมค่ะปล้ำกันไป ฟืดกันมา ในที่สุดฝรั่งเศสก็ตีไม่ได้ค่ะ เห็นไหมคะ ถนนเนี่ยประวัติศาสตร์ทั้งนั้นเลยค่ะ เลือดนองไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นที่เก็บอาวุธที่ใช้ต่อสู้ค่ะ ป้องกันประเทศ พร้อมทั้งกองกำลังของทหารก็จะอยู่ในนั้นค่ะ ช่วยกันสู้รบปรบมือ และทำสงครามกับฝรั่งเศส ที่เห็นนี่นะคะ จะเป็นป้อมปืนค่ะ ข้างในเนี่ยเขาใช้หน้าผาอย่างเป็นประโยชน์เลยค่ะ ข้างในนี่จะเป็นห้องอย่างดีเลยเก็บอาวุธทหารก็อยู่ได้ในนั้น อังกฤษฉลาดมากค่ะ ขุดเป็นอุโมงค์ลงไป กระสุนหรืออะไรก็ทำลายไม่ได้ ฝรั่งเศสยิงปืนใหญ่ ฝรั่งเศสก็ได้ถอยทัพไป แต่ป้อมนี้ก็ยังได้ใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองอีกรอบ โอ้ตื่นเต้นขนาด สู้รบปรบมือกันอีกรอบกับเยอรมัน ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันค่ะ เยอรมันเฝ้าสู้รบปรบมืออีกรอบนึง เยอรมันก็ได้ขนลูกระเบิดค่ะ มาทิ้งลงตูม ก้อนหินไม่ระคายสักนิดเลย สรุปแล้วเยอรมันก็ตีอังกฤษไม่แตก อังกฤษเก่งมาก ซากที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นป้อมปืนที่ทหารได้ใช้มาประจำการแล้วก็ได้เฝ้าระวังและได้ต่อสู้เพื่อป้องกันประเทศค่ะ ป้อมปราการเหล่านี้สามารถมองเห็นศัตรูได้ไกลมาก และก็ได้มีหลายๆจุดในประเทศอังกฤษ ทุกวันนี้อนุสรณ์สถานเหล่านี้ถูกจัดเป็นสถานที่ให้ท่องเที่ยวได้เยี่ยมได้ชม แต่ตอนนี้เข้าไม่ได้ค่ะ ดูไม่ได้ เพราะว่าพี่โควิดค่ะ เป็นเหตุ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ดูรอบๆชมความงามรอบๆนี่แหละค่ะ อันนี้นะคะเป็นท่าเรือค่ะ Newhaven จะเป็นท่าเรือข้ามฟากไปฝรั่งเศสนะคะ เห็นไหมคะ มีเรือเฟอร์รี่ลำเบอเริ่มเลยค่ะ ใช้เวลาข้ามฟากประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ จากอังกฤษไปที่ฝรั่งเศสนะคะ เห็นไหมคะ ทำสงคราม ทำกันไป ทำกันมา เข้ายึดไม่ได้ ฝรั่งเศสไม่ได้ดุลเล่ก็ต้องเอาด้วยกลด้วยค่ะ บริษัทนะคะของเฟอร์รี่เนี่ยค่ะ เป็นของคนฝรั่งเศสค่ะ และท่าเรืออันนี้ก็เป็นของคนฝรั่งเศสค่ะ อันนี้นะคะเรือจะข้ามไปฝรั่งเศสนะคะ ตอนนี้ก็ได้ถอยหลังไปนะคะ ไม่ได้ถอยหลังถึงฝรั่งเศสนะคะ ถอยเพื่อตั้งหลักค่ะ แล้วเดินหน้าค่ะ ตอนนี้กำลังถอย ถอยอยู่ค่ะ ช้าจัง ถอยอีกหน่อย ถอยอีกหน่อย เอ้า คนสวยอยู่ทุกที่เลย เอ่อ ใบ้หวยหรือว่าบอกทางเรือคะเนี่ย เรือถามทางเหรอคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ท่านผู้โดยสารทุกท่าน อันนี้จะเป็นมุมค่ะ สำหรับ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ บายบาย เรือไปแล้วค่ะ มุ่งหน้าไปฝรั่งเศสแล้ว เจอกันใหม่นะคะ ให้ให้ชมทั้งมุม สามร้อยหกสิบ องศา อันนี้เป็นทางเข้าท่าเรือ เอ้า พ่อใหญ่เดี๋ยวเรายางไปใส่ เอ่อ รอบๆนี้นะคะ อันนี้เป็นเมือง Newhaven ค่ะ ที่เราเห็นหลังคานี่ ที่พักของทหารสมัยเก่า อันนี้เป็นกาดค่ะ เป็นหอคอยที่เฝ้าระวัง นี่เป็นต้นไม้ต้นนี้นะคะ สู้เพื่อตัวเองละค่ะ เพื่อดอกค่ะ เพราะว่าลมเนี่ยพัดเห็นไหมคะ ต้นไม้ทุกต้นเนี่ยจะ จะโตตามกระแสลมค่ะ จะเอียงไปอีกข้างหนึ่งค่ะ ตามแรงของลมพัดนะคะ ทุกๆต้นเนี่ยค่ะ จะเอียงไปอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ตรงนะคะ แต่ดอกไม้นี่ตรงค่ะ ใบไม้นี่ก็ตรงค่ะ เป็นพุ่มถวย เห็นไหมคะ ต้นไม้แต่ละต้น รวมกัน นี่เป็นโพรงกระต่าย เป็นซ่อนหากันในนี้ค่ะ